นี่นะครับบรรยากาศของ ขุนสถาน
ดูว่าจะโดนไหมโดนมือไหม
เสียชิบหายเลย
โดนไหมโดนไหม
ต้นหอมผักชีสักนิดนึง
ไม่ต้องล้าง สารพิษเยอะมันกลัว
อุ้ย นึกนึกว่ามีแต่น้ำ กับถนนแบบนี้ เออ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  เอออันนี้เชฟหัวหน้าเผ่า เออ เออ โอ้ยเยอะ สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่บ้านแล้วก็อากาศมันร้อนมากนะครับวันนี้เราก็จะไปจับปลาหาปูหาปลาตามภาษาเด็กบ้านบนนะครับผมก็จะไปกับคณะแก๊งของเรานะครับ ไป
สวัสดีครับผม
อันนี้นะครับชมหน้าแก๊งที่เราจะไปจับปลากันนะครับ ไป
ไปครับไปกัน
ไปครับ ลุยนะครับพี่น้อง โอ้ย โอ้ย อันนี้คือถนนที่เราจะไปนะครับ โอ้โห ฝุ่นโคตรเยอะ สภาพโอ้ย อากาศร้อนก็ร้อนนะครับตอนนี้โอ้โห ฝุ่นก็เยอะอีก โชเฟอร์ของเรา นี่นะครับบรรยากาศของ ขุนสถาน โอ้ย เพื่อนพาลงข้างทางนะ โอ้วันนี้คือไม่ได้ทาครีม อะไรมาเลยนะ โอ้ ร้อนสุดๆตอนนี้เรามาเจอบ้านคนป่า เจอคนป่า
บ้านคนป่านี่
เอาละตอนนี้คือ เราก็มาถึงที่ ห้วยแล้วนะ นั่งรถมานี่เหนื่อยกว่าเดินมาอีก นี่นะครับบรรยากาศบ้านบน โอ้ย หัวหน้าเผ่าตามมาแล้วครับอันนี้ What's your name?
My name is
My name is ไปครับลุยกันต่อ เดินเดินหาห้วยก่อนนะ เอาแล้วนะ ตอนนี้คือเรามาถึงห้วยแล้วนะครับ ดูสภาพว่า เราจะได้ปลา เราจะได้ปลากินไหม สภาพห้วยนะครับ โอ้โห แห้งเลย ดูครับ ดูสภาพ สภาพเท้า โอ้โอ้โห โอ้โห อยู่กรุงเทพมานานนะ แล้วก็ โอ้ย มาใช้ชีวิตบนป่าบนดอยเฮ้ยขอล้างหน้าหน่อยนะครับอืม
อ้อยตั้งต่อหนุ่มยางปอก็จะไปแวะไปฮะ
เออ โอ้ยสดชื่นเลย
อ้อยต้องต่อตั้งที่มีชาย
นี่นะห้วยของเรา มีน้ำนิดนึง มาดูว่าเราจะได้ปลากินไหมวันนี้อ้าวผู้บุกเบิก โอ้ยดูดิ ไปรอดไหม แล้ว อ่าใครจะตามก็ตามไปนะ แต่ผมไม่ตาม <laughs> อันนี้นะครับเราเจอกระรอกกระรอกเขียวตัวหนึ่งกำลังกินผลไม้ป่าอยู่นะ อันนี้ไม่รู้ว่าคนไทยเขาเรียกว่าอะไรนะครับ อันเนี้ยลูกอันเนี้ย แต่ว่าคนมงเรียกว่า คนมงเรียกว่าสือโจมงเขียวนะ อันนี้เป็นผลไม้ป่า มงเรียกว่าสือโจ แต่ว่าอันนี้คือมันมีแมงกินไปแล้วนะ อันนี้คือจะให้ดูเฉยๆ อันนี้คือที่กินได้นะ กินได้คือกินไอ้ตรงนี้เลย แล้วก็เนื้อตรงนี้กินได้นะครับ แต่ว่ามันมีแมงกินไปแล้ว ผมก็เลยไม่กินนะ เอามาให้ดูเฉยๆ คนไทยเรียกว่าลูกอะไรก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ นี่นะครับบ่อปลาที่เราอู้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 
อืม
บ่อปลาที่เราจะมาจับนะครับ เห็นตัวสองนิ้ว โคตรใหญ่ นี่นะครับผลไม้ป่า ไม่ใช่ผลไม้ป่าหรอก ผลไม้บนดอยหัวก้างป่ะ อร่อยไหม
อร่อยมากครับ
<laughs>
น่าเข้า
นี่นะครับผลไม้ป่านี่คือมันจะมีน้ำ ดู
ลองทำคอนเทนต์ไอ้เหี้ยเราลองทำคอนเทนต์ตอนเล่น
ดู ดูนะครับโอ้โห
ไอ้ฟ้องไอ้เหี้ยกูจะกินไอ้เหี้ยทำเล่นไอ้เหี้ย
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะ
วุ้น
เรียกว่าวุ้นนะครับดู อร่อยไหมเพื่อน
อร่อยมากครับ
นี่นะวุ้น วุ้นจากผลไม้ อ่ะเดี๋ยวผมก็จะไปลุยจับปลากันแล้วนะไปครับพี่น้อง ไป ใครพี่น้องป่ะใครพี่น้องครับ
ลา โอ้เราปังตู้กดตาตุกปลาใหญ่ห้องแหละ เอาเลยเอามาเอามา โอ้โห ตัว ลึกมากเลยน้ำอ่ะ
ดูแต่ซอกับปลัว โอ้ยได้แล้วได้แล้ว
ไหนช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ได้แล้ว ได้แล้ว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 
ดูหน้าจริงจังนะ
อ้า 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 โคตรใหญ่เลยโอ้ย
ลูกออสลูกออส
โคตรใหญ่เลย หวาป่ะ
เอาไง
นะฮะวันนี้ก็จะเป็นวิธีจับปูนะ ดูนะครับดูนะครับ
เจอแล้วนะตอนนี้คือเราเจอแล้วแต่ว่า
ปูปูผา
เรา
กำลังล้วงอยู่
เสียวๆอยู่
ดูว่าจะโดนไหมโดนมือไหม
เสียวชิบหายเลย
โดนไหมโดนไหม เมื่อกี้บอกแล้วมือขาด โอ
โอ้้
เนี่ย
เขาเรียกว่าปูอะไรนะ
ปูผาปูผา
ปูผา นี่นะครับเมื่อกี้ดึง ขาด ขอโทษด้วยนะครับ เอาว่ะ หาอะไรมาใส่ดิ เอาแล้วนะตอนนี้คือเรากำลังซ่าหัวปลีบวกปลานะครับดูดิ ดูปลาของเราโอ้โห เชฟเชฟกระทะเหล็ก ไม่ใช่เชฟกระทะเหล็กอันนี้คือเชฟเชฟใบตอง <laughs> การอยู่ในป่านะครับ
เปรี้ยวปาก
พริกลาบพริกลาบเหนือนะอันนี้แล้วก็ใส่ผักชี ต้นหอมผักชีสักนิดนึง
ไม่ต้องล้าง สารพิษเยอะมันกลัว
นี่นะครับใกล้จะสำเร็จแล้ว นี่นะครับซาบปลา
ดิบๆดีอร่อย
ปลาดิบ บวกกับ ปลา
หัวปี
หัวปลีดิบ โอ้โห เหงื่อไหลซับซับ <laughs> อืมโคตรแซ่บ แอบแซบกันสองคนครับที่เหลือจับปลาอยู่ <laughs> มาครับ ถึงแล้ว ตาเราแล้ว ดูปลา อืม อ่า ติดคอกลัวติดคอ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือ
น้ำเปล่า
น้ำใสๆ แซ่บๆ แก้พยาธินิดนึงนะ อ่า
ตายตายดาว
เอาสูเป็นจังไดพ้อง ได้ป๋าบอ
บ่แล้วเรากะแล้ว หมดแล้วครับ คือมือนี่กับซ้ำนี่แล้วครับ
ไปป่ะ
นี่นะครับ
มานั่งดูทุกคนคันสิ
ป้อง
ไอ้พี่สร้างไปแล้ว มีมีหน้าต่างว่า
ไอ้จุดสาปีไอ้ซาจะมันมองไป
ดูนะครับ ทุกคนดูนะ
นี่ทุกคนเสียตัวตีทางพ่อเหรอ
ดูนะครับ มะนาวนะครับ พริกนะ <laughs> ตัวไหนดีวะ
ผมมีแล้ว บ้านเหลียงจัดการหมด
อืมปลาดินนะครับปลาดินนะคำโตๆนะทุกคนนะ ดูนะ
ไอ้เถื่อน
อืม อืม สุดยอดครับสุดยอด
น้ำอมฤต น้ำเนี่ยนะ
เรา
ปีสามห้างอแล้วแบบงอแล้ว
ยกเลย
หรือว่าอันนี้ไม่อร่อยวะงอแล้ว ไอ้ที่แค่งอ
บ้าตายสารมันเพลอะไร
เจ๊ปัง
โอ้ไม่อยากดีๆแต่สุดเพี้ย
เดี๋ยวกูแต่
บะหมี่
อ่ะมี มีคนตามมา
มีลองตาย
โอ้คนป่าตามมานะ นี่นะครับสมาชิกใหม่ของเราโอ้โห
จอมยุทธมั่วนะครับ
อ้าวรีบๆแอบแซบแล้วก็เราจะไปต่อละ เอาละนะตอนนี้คือเราจะ เดินมุ่งหน้าขึ้นเหนือต่อไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ยตอนนี้คือสมาชิกของเรากำลังมาเพิ่มอีกสองคน โอ้ยคนป่า
ครับตัวตังอ่ะตัวไม่ห่อที่ที่แนะนำตัวกองเลย
โอ้ยคนป่า คนป่าตามมาอีก
เอาหมอกกับตัวตัวศูนย์ได้อีวะ เอาลง
เฮียคนป่าอีกคนนึง
ตอนนอนจะไล่กัน
ไปครับ อ่ะดูสภาพ สะพายกระเป๋าอีกนะ ไปแล้ว โอ้โอ้โอ้ อืม โอ้โห นี่นะครับ มาโผล่ไล่เขาละ โอ้ยคนร้อน คนเหนื่อย ตอนนี้เรากำลังไปหาหมายต่อไป นะก็คือเมื่อกี้ไม่มีปลา โอ้ย เว็บเว็บปลาเถื่อนเอาแล้ว โอ้ย นี่นะครับคันเก๋า นี่นะครับโอ้โหรวมพลกันหมดเลยนะ เออ
อ่ะ
ชีวิต
โอ้
ในป่า
ฟังอ่ะ very good
จริงๆแล้วนะพวกผม
คนนี้คือ
มาละ
ไก่เติ้ลหน่อยฮะ
หัวหน้าเผ่า
คนนี้คือหัวหน้าเผ่าคนนี้นี่ไปแข่งกับโจโฉใช้ชีวิตรอดในป่าได้เลยนะครับคนนี้ อันนี้รองหัวหน้าเผ่า
ลองหน้าเผาครับเอออะไรนะผมหยิกๆชื่ออะไรนะ
อันนี้ อันนี้เป็นเชฟ อันนี้เป็นเชฟของหัวหน้าเผ่า
เออชื่อหัวหน้าเผานะ
มานะเดี๋ยวเราจะ ทำอะไรเมนูอร่อยอร่อยกินนะครับ
ทำการเผา
อ๋อเลยเลยว่าเออ
อันนี้คือทีมงานหาปลานะครับเอ้ยหาปูหาปลา ดูว่าจะได้ไหม ดูว่าใครจะมืออาชีพ มีบอ
ไหนกูเปิดซิ
เออ วิ่งไปฮะแน่ มัวจัดการ เออนี่นะครับวิธีหาปู เออเออ ฝีมือ คนนี้อีกคนอีกคนเปิดไม่เห็นปูอีกคนได้ปู โอ้โหปูโคตรใหญ่
ใหญ่ เต็มคาราเบล
เออเอาละเอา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 
ดีด
แรงสุดเออโอ้โหหนักกังโอ้ยหนักกังอ่ะ
โอ้กัน
กบกบโน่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 
ฮะ แกขอ
โน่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  โน่ จีแล้วก็เสีย
ตัวเนี่ย ตัวเราจะยัดตกใจเลย
เออ
โอ
ได้ไหมได้ไหม
้
รูปดู
กี่คน
โอ้แต่ลูกหนูเขาแหละ ลูกหนูว่าไต้หยอย
เอ
เฮ้
อไอคนเปิดนี่ไม่ได้อะไรเลย
โอ้
ต่อการซื้อนอนแล้ว
นออะไรแต่ไม่ไม่ไม่ เดากันโทรครับนะ
โอ้ลูกหนูอ่ะ
ด้วยจังอ่ะ
อ่ะอ่ะ
ดูดูเลย
อ่ะ
เออ
เอออ่ะ
ไปแล้วอ่ะ
เออแรงเยอะเอาเอาไปให้หมด
ลูกหลัว
หมดผ่านแล้ว
โอ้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 นี่น่ะนั่งเลยนะสวะจ้อง
ว้าวนะ
หนาวแต่จีนเนาะ
หนาสวะนั่งสวะ
รู้
โอ้ยใครทันเห็นไหมเนี่ยเมื่อกี้
ต่อเลย
เอาละ แรงแรงเยอะ เออหาดิโม หาเลยฮะ
กูละ ลูกเรามี
นี่อู้ อ่าตั้งอย่าแต่หนึ่งเดือนสวะเราจะติดช่องสวะ เออ นี่ เอาแรงเยอะอ่ะอ่ะ อ่ะ วิธีหาปูนะแบบนี้ อ๋อ
เออเนาะ
หนึ่งสองสาม เอา ไม่มีอะไรเลย จีจีป่ะจีจีจะก็ได้มีก็
โอ้ยเหี้ยตกใจ โอ้ตัวใหญ่มากเลย
โอ้โห ก้อนหินโคตรใหญ่ปู ปูตัวเท่านี้อยู่ในนี้นะ โอ้ย นี่นะครับโอ้โหเชฟหัวหน้าเผ่า ดูดูฝีมือ
ต้มปูครับต้มปูป่าไปนะครับ
ดูฝีมือ
ดูครับดูครับ
อันนี้อันนี้
ดูฝีมือฝีมือกินไม่ได้ฝีมือเลอะเทอะมาก
โอ้ย
บ่ฝีมือ
เออ เราใส่ไปแกไว้อ่ะอ่ะเออ
เออ
บ่
เอาเข้าดิ
ไม่ใช่ฝีมือ
เมื่อกี้มันไม่เข้าอ่ะเมื่อเอาเข้าเข้า
เออ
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 ไอ้เชี่ย กลางจะปลาเป็นหนูป่ะ อ๋อดูดิ
เจ้าอ่ะ
โอ้ยมาตั้งนานได้บ้องเดียวนะ
ถือนะ
โอ้นี่นะครับซาไกโอ้โหจับกบด้วยวิธี
ใช้ ใช้ลูกดอก
วิธีแทงกบเอานะครับ
อ๋อวาง
แล้วก็
ฝีมือสุดๆการเอาตัวรอดใน
ยัง
ได้ป่ะ
ในป่าชีวิตบนดอย
ตั้งเลยว่า
โอ้
ได้กบตัวเดียว
ไอ้เหี้ยเขา โอ้มึงก็ใจมือยิบเข้าไปกะได้ก็
我也路带来小人。
จ้า โม่ โอ้
ตีลูน้องตี
เอ
อืม
อ
อืม ตายแล้ว
นี่นะครับ
我做干做干，我做。
อ้าวบ้าก็ปุ๋ยหัวก็จะได้แทงตัวหูดิ โอ้โหมึงนี่โคตรสุดยอดเลย เชี่ย อ่ะอันนี้นะครับเพื่อนปิ้งให้โอ้โหดูดิ สภาพสภาพเชฟ ใครปิ้งวะ <laughs> อันนี้เดี๋ยวเราจะมาแกะกินกันนะ
โอ้มามาหามึง
ไปวิ่งลงตังเลย
กลางกระจาย
อ่ะ ดูนะครับโอ้ยเนื้อเน้นเน้น เนื้อเน้นเน้นเนื้ออยู่ไหนไม่รู้
ล้างจะนะ โซ่จ๋อ
เออว่าจะมาละ
อืม เนื้อปู
โอ้มา
เนื้อปูภูผา
我要闹，我不闹啊！
อืม
แต่มันก็ยังทิ้งด้วย
我把我妈，你这个啊，龙刚考啊，我不闹啊喏，
อันนี้เนื้อปูนะ
那我好嘞，没说真闹吧。
อ่าตอนนี้ของตอนนี้นะครับของ อาหารของเราก็ถึงเวลาแล้วนะ โอ้เชฟ หัวหน้าเผ่าของเรา
ร้อนๆนะครับ
เดี๋ยวว่าถึงเวลาก็จะได้เททิ้ง
อ่า
ไอ้ที่ใครจะแดกลงใครแดกก็แดกกูไม่แดกแต่น้ำ
เอาช้อนมาครับช้อนเหี้ยช้อนใหญ่กว่าถ้วยอีกไอ้เวน
ตอนนี้คือ
อุ
อุ้ย้
ย
นึก
เฮ้ย
นึกว่ามีแต่น้ำ <laughs> ปลาเน้นเอ้ยปูเน้นเน้น
โอ้โห
โอ้
ตกหมด
ล้นล้น
ปูไข่นะฮะ
มาจ้องนะบ่เยอะปูเยอะ
สอง
ตัวนี้ปูผาไข่อเมริกา
ว่า สอง
แต่ว่าอยู่ที่ไทยนะครับ
แสดงว่าไหนใกล้กับชัว
โอ้กบด้วย
โอ้ย
ตัวเล็กตัวใหญ่นะฮะ
อ่ะหนึ่งบ้องมาได้สองบ้องนะ
บ่ไทยหรือจิ๋วนะ ดูนะ
บ่ตัวหัวหน้าเผาชิม
อ
อันืนี้เชฟเชฟลองก่อนนะครับ
ม อืม
หัวหน้าเผาทำแล้วหัวหน้าเผา บ่าไม่เจอ
อืม
อืม
บ่าเดี๋ยวอะไรถึงหลูนะ
อืม
อ่ะหัวหน้าเผาหัวหน้าเผาจะลองก่อนนะครับว่าฝีมือของตัวเองเป็นยังไง
ตัวใหญ่ๆนะครับ
บ้า
หัวหน้าเผากับเชฟลองหมดนี่ไม่น่าจะเหลืออะไรแล้ว
我正在起来都错的也闹死了。
อืมร้อนมาก อืม
อืมอ่ะ
อืม
เออบ้า
โอ้
เนี่ยเนี่ย
หวานนะครับ
นี่นะครับ
เนี่ยคนเนี่ย โอ้
อร่อยนะ
ตะเกียบบ่
น่าจะอร่อยครับ
โอ้ เอ้ยใส่อะไรนี่เนาะ
อืมร้อนอ่ะ
โอ้
อร่อย
ผ่านละ ผ่านละ
มือสอบปัง
อ่ะ
ไป
ลงมือ เออ
ตายในลูกตา
นี่
ก็ในนี้นะบ่กูกับพื้นที่
ตะเกียบ
อืม
ไปเถอะพี่
อื
โอ้ย
ม
จะเกี่ยวเลย
เอาละตอนนี้นะ
เขียดเขียดเขียด
เออ
มาจุดก็บอกบอกไข่เอ๊ะ
กูห่ำคนเดียว
มึงจุดมันก็เฮ้ยก่อนมึงจะชนเนี่ย
โอ้โห
จุ๊บ
ผาหน่อย
นี่นะครับ
เชื่อเลย น้องกาน้องกาน้องกา
อ๋อ
บอยถึงแบงค์หลายตัวรู้สั่งพีชลา
เรา
โอ้กูอ่า
บายตัวท้าชื่อบ่
นี่นะครับ
บอกกูอ้างตัวมา
ปูเอ้ยเอ้ย
ไหนเราใส่ปีนตะขอ
กบนะเนี่ยอืม
ตาลอ
บันเจป่ะ ไม่แต่ตอนสารเราต้องหยุดทำมั้ย
บ้า
อืม
หากไม่มั่วจากก็เต้าไผ่อ๋อ
โอ้ไอ้ตัวแบบจุดผ่านแล้ว
บ้าไปกะ
我到
อืมโคตรแซ่บ
到到到要做种烈火啊！
จะกลัวตุ๊ดลู่หน่อย
เฮ้ยมองกล้องหน่อยดิพวกมึง
เรื่องกับเต้าสูงแต่
มา มาเฮ้ยอ่ะถ่ายรูป
เอ้ย
เออ
เฮ้ยโคตรแซ่บ อันนี้หัวหน้าเผ่ากับ
เชฟหัวหน้าเผ่า
เชฟหัวหน้าเผ่า
มันไม่มีแล้วใช่ไหมรองหัวหน้าเผ่าหรืออะไรพวกเนี้ย
นี่ไงลองไง
ลองประธาน
มีแต่พวกลูกกระจอก
ลูกกระจอก
ที่รอกินหัวหน้า
ประธานเลขาแม่เฮียแต่ละชื่อ
โอ้ ขาดขาดเขาครับขาด
ประธาน ประธานของประธาน
จอนซดแอบออก
เอาไปนั่งเยอะเลยประธาน
อื ม
ไม่อ่ะ
บรรยากาศ
อย่าปล่อยมดเทเดียวกันนะวุฒคำอยู่มันเหล่าตัวพี่之后
โคตรแซ่บ
พอแล้วแต่ก็ก็
ก็
อันนี้นะครับ
ตาของเราซึ่งใจ
วิธีซดน้ำของแต่ละคน หัวหน้าเผ่าเรา
วันนี้เราจอให้สาพี
อันนี้ เลเลขาหัวหน้าเผ่า
อันนี้ อันนี้คืออะไรเนี่ยมันมีวิธีซดน้ำแบบ
มันไม่知来了哦，我装没了，
โอ้รับช้าโว้
我不，
โอ้โห
嗯，爸爸，
อืม โคตรแซ่บโคตรแซ่บอีหลี
你说，บ่แซ่บตาบ่
หมดตาเลยโอ้ย
อ่ะ
บ้าหลังโอ้แหละ
โอ้
เพิ่ม
บ้า
เพิ่มรสชาติ
บ้านโซติดจางแล้วว่าบอสเราจ่าตัว
ลงหันแล้วบ้าหันแล้ว
เออเพิ่มรสชาตินะ
เราโซติดลูนี่
บอกกันมึงโชว์เอาไปจูนั่นไอ้เหี้ย
เออนี่เนาะ
จะนะจะนะเป็นหมดเลยนะ
แต่กูกลัว
โอ้ยจองแล้วตัวนี้
โอ้ย
อ้าว
เส้นโคหลายบันดาว
ซื้อตังค์ตังตังฮะ
หลังมอหอนะ แล้วก็มอกับลูกพี่น้องแล้ว
อืม
โอ้เดี๋ยวจะได้หนูเลย
อ่ะ
กูเล็ก โอ้
ไปครับตอนนี้เรากลับละ วู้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 
ข้างช่องกันเลย
วู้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 
ตามอ มาถ่ายบ้าน
เออเอาละครับหัวหน้าเผ่าของเรา กับถนนแบบนี้ เออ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  เอออันนี้เชฟหัวหน้าเผ่า เออ เออ เอาแล้วไหวไหม เอาละครับเชฟหัวหน้าเผ่า ปั๊บตอนนี้เราก็ เลิกแล้ว กลับบ้านนะครับ
ได้กับผมแล้ววะ
ไปครับพี่น้องโอ้ยถนนหนทาง
ไปต่อไปมองไง
เอาครับปล่อยให้เพื่อนไปก่อน เออ นักซิ่งเจอนักซิ่ง
โอ้ยเยอะ
โอ้
สู้นะ ป่าไม่ต่อหมดตัดตัดปลายไปอู้ได้ป่ะ มา
มึงรอทำเหี้ยอะไร
กากา
โอ
เหี้ย้
ยโทรศัพท์นี่ ไม่เหลือเลย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาละครับตอนนี้คือเราปิดทริป ไป เอ่อไปหาปลาเรียบร้อยแล้วตอนนี้คือเรามา
เจ้าหรอ จบ
ต้มไก่
จบด้วยลาบไก่กับ
ใจอยู่ต้นแห่งงานใช่ไหม
หาปลาไม่ได้นะครับก็เลยมาต้มไก่ นี่เจ้าของไก่นะครับเลี้ยงไก่ชนไว้
ไก่ตัวละสองพัน ตัวเป็นหมื่น
เออ
แค่กับพาเดียวพอ
อันนี้ อันนี้เมื่อกี้เชฟป่าอันนี้เชฟกรุงเทพนะ
เป็น อ่าโอเค
โอ้ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจแล้วก็ฝากกดติดตามทุกช่องทางของเอกราชไรเดอร์เด็กดอยด้วยนะครับแล้วก็ไว้มาเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ